ได้ความรู้แล้วก็ ถ้าใครอยากเรียน การที่เรียนกศน ไม่แก่เกินอายุไม่แก่เกินวัย ทุกวันนี้ได้ความรู้จากกศน ก็มีทั้งความเป็นเพื่อนทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่น เป็นแม่เวลาเราไปเข้าค่ายอบรม เราก็ได้ความรู้อีกมากมาย และมีความร่าเริง ทำให้อายุในวัยห้าสิบอัพ
กศน
เป็นเหมือนกับเราก็ยังดูกระฉับกระเฉง
วุฒิการศึกษาปัจจุบัน
ทำให้มีเพื่อน
เริ่มต้นเรียนมปหนึ่ง
หลายรุ่น แล้วคุณครู
ตอนนี้ อายุหกสิบ
ก็กศนเราก็เป็นครูที่ให้ความรู้ได้ดียอดเยี่ยม
กว่าแล้วอีกเนาะ เป็นจะได้เนาะ
แล้วความรู้ที่ได้ยังได้มาถึง ให้กับ ลูกของเราที่ มีลูกแล้วก็ครอบครัว ทำให้ชีวิตประจำวัน มีประสบการณ์จากการเป็นนักเรียนกศร.